กองทัพเรือยิงสลุดหลวงถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับแรมณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้เวลา 16:30 น.หมู่เรือรักษาการกองทัพเรือวังไกลกังวลโดยมีพลเรือตรีประยุทธ์ผู้เทียนผู้บังคับหมู่เรือรักษาการวังไกลกังวลและผู้บัญชาการกองเรือลำน้ำกองเรือยุทธการ นำเรือหลวงมกุฎราชกุมารพร้อมด้วยเรือหลวงตากใบเรือต่อ29เรือต่อ213และเรือหลวงจิกจำนวน5ลำประกอบรูปขบวนเพื่อยิงสลุดหลวง โดยเรือหลวงมกุฎราชกุมารเป็นเรือนำทำหน้าที่เป็นเรือยิงสลุดหลวงจำนวน21นัดแต่ละนัดห่างกัน5วินาทีใช้ปืนยิงสลุดขนาด57มิลลิเมตรในการทำการยิงโดยถือเข็ม180ความเร็ว5น็อตในการปฏิบัติการยิงสลุดหลวง ส่วนระยะทำการยิงจากเรือถึงฝั่ง 2,400 หลาระยะทางระหว่างเรือในรูปขบวน300หลา ภายหลังเสร็จสิ้นการยิงสลุดหลวงแล้วหมู่เรือรบหลวงทั้งหมดได้ตีวงเลี้ยวกลับไปลอยลำรักษาการยังหน้าวังไกลกังวลตามจุดต่างๆต่อไป สำหรับการยิงสลุดหลวงจำนวน 21 นัดตามที่ได้รับพระบรม ราชานุญาตให้กองทัพเรือทำการยิงสลุดหลวงในระหว่างเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลทั้งยังเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ยึดถือและสืบทอดกันมาแต่โบราณเพื่อเป็นการแสดงความเคารพแก่ชาติและพระมหากษัตริย์ตามที่ทุกประเทศทั่วโลกได้ยึดถือปฏิบัติเป็นกติกาสากล